สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ อ๋อผ่าใบยี่ห้อเดียวกันตัวนี้ไหม ให้บุญด้วยกัน นี่ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้จอดอยู่ประตูหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฝั่งนู้นเต็มหมดนะครับ ก็เลยได้มาจอดตรงข้างทางนะครับ ก็อันนี้รถทางไหนบุนี่ก็เจ้าใส่มาได้ใส่บุนะครับ แป้งเอียงนะครับ แป้งเอียง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่ามันเอียงยังไง ตอนนี้ก็เก็บสายรัดเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ได้คิวที่13นะครับ เป็นไดบ่แม่นสุดท้ายเด้นะครับ ได้คิวที่13นะครับ ครับ ลงแล้วๆก็แล่นออกมากันนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับนะก็จะมาออกประมาณนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นรถตู้รถอะไรด้วยนะครับรถที่มาส่งตู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็รอเรียกนะครับ รอเรียกเข้าไปลงนะครับ ส่วนแป้งของผมนะครับ ลูก 50 กิโลก็ไม่เบี้ยวไม่เอียงนะครับ คุ้มผ่าขี้ไล่อยู่พี่น้อง แต่ว่าก็ตรงดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับอ้าวกุญแจรถข่อยคือมายุ่งยี่เอาไว้นี่แหละไม่ได้ไปไหนหรอก นี่ครับ นี่ครับ เสียคึมโทรมาครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เขาเจ้ากับมาตั้งแต่ประตูหนึ่งไอ้ประตูสองนะครับ ประตูสองก็เรียกเข้าไปลงแล้วครับ นี่มาแล้วนะครับ เป็นรถจากค่ายสุรินทร์นะครับ ทางสุรินทร์นะครับ โอ้หลายคันแล้วว่ะนี่ครับ เฉลิมพลสุรินทร์ครับผม รถก๊าซ NGV 260 ครับ น่าจะเป็นยางพาราหรือเปล่า ยางพาราละดึบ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 พี่บุญสังเกตได้เลยนะครับ ยางพารามันจะเต้น มันที่ขยับได้นะครับ ดึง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 นะครับนี่ฝั่งนี้อีกครับ ยางพาราเห็นปะผ้าใบมันจะเต้นนะครับ ดึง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 นะครับ นี่ครับ เอาเพิ่นไปลงไสอะ คือออกไปพุ่น นี่ครับ แป้งที่เอียงนะครับท่านผู้ชมนี่ คันนี้ครับ จอดอยู่ต้นหน้าผมดูนะครับ มันจะตกรถแล้วนะครับ โอ้ ลงไปหลายเลย เบิ่งฝั่งนี้ครับ โอ้ละ โยกเอาไว้บักหลาย เป็นยังไงบ้างครับ นี่แหละครับ รถพื้นเปลือยนะครับ รถพื้นเปลือยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ให้ขับรถนี่ขับได้นะครับ ใครๆก็ขับได้นะครับ แต่ว่าขับแล้วเนี่ยเราจะรักษาของให้เขาได้ไหมนะครับ เราต้องคำนึงถึงข้อนี้นะครับ เอ้า ไปใส่อ่ะ เอาเบอร์ 12 ตัวนั้นนะ <laughs> นี่ก็เป็นลูกเหล็กครับ เบอร์ 12 ไปจอดประตูพุ่นแล้วนะ เราต้องคำนึงให้ได้นะครับ ว่ารถเรามันไม่มีคอกนะครับ ต้องคำนึงถึงข้อนี้ให้เยอะๆนะครับ ตอนวิ่งเราก็อย่าซิดอย่าแก่งครับ ไปซิดไปแก่งไม่ได้นะครับ นี่ FRR 210 ครับ ไปกาฬสินธุ์ด้วยได้ไหม นี่กล้องหลังความ ไปอีกแล้วครับ ยางพารา เก็บสายสเตย์เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันไม่พังไม่อะไรก็ดีไปนะครับ ฝนเริ่มตกอีกแล้วพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นจุดด้อยเลยแล้วกันนะครับ เป็นข้อด้อยของรถเปลือยเลยนะครับ ก็คือเวลาใส่ของส่วนมากท่านผู้ชมจะเห็นแบบมันเอียงนะครับ ของเอียง ของเอียง แป้งเอียง อะไรใส่อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเอียงเอียงนะครับ ขนาดเพิ่นใส่สายสเตย์หลายอยู่นี่นะครับ <coughs> บางทีมันก็เขาซิดรถจังนี้นะครับ เราซิดรถแก่งรถ แบบ ผมสิว่าจั่งใดล่ะ แบบ เวลาเราแซงขึ้นแซงอะไรเนี่ย ขึ้นแซงนะครับ จังหวะขึ้นแซง อาจจะ เราออกแรงเกินไปนะครับ หรือไม่ก็ อาจจะ จังหวะเบรกกระทันหันนะครับ เอาหนังมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้อง จังหวะเบรกกระทันหัน นะครับ ดูเอานะครับ ตรงท้ายนี่ไปเลยนะครับ จังหวะเบรกอาจจะเบรกกระทันหัน นะครับ เบรกกระทันหันมันก็สิไหลมาทางหน้าพี่น้องไปเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องข้างบนเพราะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ จังหวะเบรกกระทันหันนะครับ ก็คือถ้าเป็นแป้งมันเลยใส่เลยบังเกอร์ขึ้นไปเนาะ เวลาเบรกนะครับ มันจะล้นมาข้างหน้านะครับ เราต้องหาเชือกมาลังไว้นะครับ เชือกมัดลังไว้อย่างนี้นะครับ ลังไปแนวนี้หรือว่าไปแนวนี้นะครับ แต่นี่ของผมจะให้ใส่เสมอบังเกอร์นะครับ วิธีใส่ของผมนะ ผมจะให้ใส่เสมอบังเกอร์ บอกข้าเจ้าบอกให้เลี้ยง ใส่6นะครับ สูง6สูงแค่6พอนะครับ สูง6แล้วก็6 7 8 9แล้วก็10นะครับ10ยาวเลยนะครับ22ขาหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีก10ลูกก็แถมไม้ท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดู นะครับ โอ้ตก โดดเลยแล้วกันเย็บ นี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ก็มีที่รั่วอยู่ที่หนึ่งนะครับ ปะแล้วเรียบร้อย มีแต่รถบรรทุกพี่น้อง นี่เขาเจ้าเกียร์ลูกเหล็กมาเลย รถพ่วงนะครับ นี่นะครับ นี่10ลูก10ลูกแกอยู่ตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ไป ถึงตรงนั้นนะครับ10ลูกก็คือ1 2 3 4 5อันนี้แหละ ผู้สาว <laughs> หัวแดงจริงคือ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่าตู้เขาเข้านะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ สายตู้ต้องถามเสี่ยสุริยานะครับ ของผมมันแนวผ้าใบ นะครับ แนวร่องนะครับ ไปทั่วทีปทั่วแดน นะครับ มาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูอีกมุมหนึ่งข้างบนนะครับ มุมบนนะครับได้ขึ้นไปยืนเรื่องถังก๊าซนะครับว่า มันเอียงซ้ำไหนเอียงไปหลายซ้ำไหน นะครับ นี่ครับดูเอาครับ อันนี้ผมขึ้นมาอยู่บนหัวรถนะครับ บนถังก๊าซนะครับ นี่นะครับ มันจะเอียงออกแนวนี้แหละ เราน่าจะ ต้นหลุมต้นหยังบ่นะบ่แน่ใจ นะครับ มันเลยเอียง แต่ว่าเอียงหลายคันนะครับ เสียศูนย์หลายคัน ผมเห็นหลายคันอยู่นะครับ ไม่ใช่แต่คันนี้ของผมที่จริงมันก็ออกนะครับ นี่ลูกนี่ออกของผมอะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเอาสายสเตย์ดึงเข้านะครับ ดึงเข้าอยู่ปั๊มก๊าซ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเมื่อคืนนี้นะ น่าจะเห็นนะครับ ผมก็เลยเอาสายสเตย์ดึงเข้านะครับ ตอนนี้ก็ไม่เบี้ยวแล้ว นะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจ นะครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ลูกนี่แหละมันออกอะ นี่ผมเอาสายสเตย์ดึงเทียนึง นี่ มันจะยาวมาถึงนี่แหละ กระตกเด้อ นะครับ ก็รอลงครับท่านผู้ชมประมาณช่วง บ่ายนะครับ เพราะว่า รถหลายคันนะครับ รถมันหลายคัน น่าจะ ช่วงบ่ายๆนะครับ รถคันนี้คืองามเนาะขาวชมพูเลยกระบะมีเนียมด้วย สวยงาม นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นท่าเรือเป็นแม่น้ำอะไรนู่นนะครับ ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าผม พูดอะไรไม่ถูกต้องหรือภาพเสียงเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำเนี่ยพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ